สวัสดีครับผมเอ่อมื้อนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวครัวอีสานนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เขาเจ้าตกปลาอยู่เขื่อนราษีไศลครับผม
อืม
ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มแล้ว
สามทุ่มแล้วเนาะยังมี
บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่า
ครับ
เขาเจ้าสิได้หลายบ่ปลา
แม่นคนทำมาหากินเขาก็
แม่นแม่นครับแม่น
แม่นมาตกเวลานี่เนาะ
แม่นครับ
ไปเดี๋ยวผมพาไปครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศยามเมื่อคืนเนาะน้ำก็ไหลแห้งครับ โอ้สิมืดเนี่ยไปผมพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปไปเบิ่งไป
ครับ นั่งอยู่แบบคุยก็จะ จับไปถาม
โอ้ยอุ่นดีหักว่ะ
ดีมากเลยจับ
<laughs> อุ่นดีหัก
โอ้แบบดีแบบดี เพื่อนเพื่อน
อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างนะ
เพื่อนมาสิ่งปลาหรือเปล่า
สิ่งปลาบ่
เออ
ลากเขาเอิ้นว่าปลาปลาปลาใหญ่เนาะเป็นแบบ
พวกสิ่งปลาพวกนี้ปลานางเด็ดปลานางอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แต่กันใดแต่กันใดใจเดี๋ยวมาเป็นพ่วงเลย
ไปเออว่าเขาได้กันจักโตแล้วเนาะไปไปไป บ่เห็นเลยวะ เหมือนแห้งบ่เห็นเลย เหมือนแห้งว่ะ แล้วมันก็สิมืดๆแน่แล้วครับพี่น้องครับ
สภาพไทยเลย บ้านก็ดี
มึงก็ไปสัมผัสเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาไปสัมผัสนะครับผม
พี่เด่นพี่เด่นพี่เด่น เด่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไง
ไปได้หมานป่ะครับผม
หวานมาหวานมา
โอ้ยไทยออกวิดีโอมาเลย ประมาณประมาณครับประมาณ
<laughs>
ตัวนี้ตัวนี้ก็ยังพี่
มองหมานเลยป่ะครับ
เออ
เคยสิ่งบอกเคยยัง
แม่นแต่กระชาก
เป็นกระชาก
เบกระชากอืม
ปะนั่งปะนั่งหาปะนั่ง
ปะนาค
ได้หลายป่ะครับตอนนี้
ได้อยู่หาหกตัวเลยนี่
โอ้ก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะหาของตัวครับ
หน้ามันแห้ง
น้ำมันแห้งนะครับเนาะ
มันแต่ตะกั่วมันพอกัน
เป็นตัวของ
แต่มันก็สิอยู่ตอนมั้งครับนี่
ฮะ ว่า
<laughs> อ๋อที่สิเมื่อแล้วมั้งครับ
เวลาแค่ห้าทุ่ม
โอ้หาทุ่มนี้ลิมิตสิเมื่อแล้วมั้งครับ
แม่น
โอเคครับผม
บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีมากเลยครับเนาะ
ออกมาหากินบรรยากาศที่คือเรา อย่างหนึ่ง
<laughs> พ่อได้หา
ร่างกาย
พ่อได้หาอ่างเมียออกมา
แม่นแม่นแม่น
จะได้มันมึงเพื่อน
เออกว่า ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม
ครับผมครับครับ
ขอบคุณพี่
พบ
ครับครับ
เดี๋ยวขอเบิ้งปลาเนี่ยเดี๋ยวว่าปลาอยู่ไหนครับ
ปลาอยู่ในร่างน้ำแข็งเลยครับ
ปลาปลาขอเบิ้งเนี่ยด้วยครับ มาเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งปลาครับ
บอกเป็น ปลานาคเหรอ
แม่นปลานะ
ดีเหรอ
โอ
โอ้ได้อ้ยู่ ได้อยู่
ปลาเนี่ยนี่เนาะ
เออนี่ปลานางเขาเอิ้นว่ากระ
ไป
ไอ้กระชากเวียนบอกเมื่อกี้นี่
พอได้เนาะครับเนาะพอได้พอได้แล้วแรงแล้วง่ายครับ
อ่า
ก็มีหลายคนนะครับเนาะมันตกกัน มันบ่ค่อยมันมืดแน่
ไอ้ดูดิมาอย่างนี้มาอย่างนี้มา มาเบิ่งหยังครับผม
เบิ่งกัน ไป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  เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่นี่มั้ยสวัสดีครับผมเอ้า
โอ้พี่เพิ่งสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ เป็นไงหมานบ่ครับผม
เพิ่งมา
อ๋อคุณว่า
เพิ่งมาโอ้ แล้วจะอยู่ถึงกี่ทุ่มครับนี่วันนี้
เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนว่า หมานบ่หมานบ่
เกิดอย่างก็คือกระชากเวียดบอก เกิดเบ็ดนรกเบ็ดนรก
เบ็ดเบ็ดนรก
เบ็ดนรกโอ้เบ็ดนรกนี่ส่วนมากจะได้ปลาอะไรนะครับ
มันก็สารพัดมันเลือกยี่ห้อไม่ได้หรอกแล้วแต่
โอ้เพราะว่าแล้วแต่เรากระชากถูกเนาะ
อ่า
ใช่ไหมประมาณนี้ครับ
แล้วแต่เราจะโดน
ให้เบียดไทยยัง
อืม
ให้มาเนี่ย ที่การเนี่ย
มันมีเทคนิคแค่อะไรไหมครับผม
มันก็หลายอย่างอะไร
หลายอย่างหลายๆอย่างเนาะ
อืม
โอเคครับ ผมว่าที่นี่เนาะมันเป็นเขื่อนราษีไศลมันก็บรรยากาศดีเลยครับผมนี่ บรรยากาศดีเลยบอกถ้ามาถ้าถ้าได้ถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ถ้าได้มาที่นี่ก็ผมก็ว่าน่าจะมานะมันเป็นบรรยากาศดีกำลัง ปลาก็เยอะครับผู้คนก็มาตก ตกปลากันมากมาย
ไปอยู่เลย
โอเคครับ นี่ ครับเดี๋ยวมันมืดหน่อยอาจจะจะมืดมืดแน่เดี๋ยวย่ามแจ้งนะผมจะพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะไอ้เดี๋ยวให้ผ้าครัวอีสานมาพาเบิ่ง
ครับครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยผมเอาเต็นท์มากางนอนนี่เลยเดี๋ยวบ่นี้
อืมกลางนอนนี่เลยครับ
มันมันแบบ มันมัน โอ้แบบงาม น้ำไหลแบบงาม เห็นบ่
บ่เคยเห็นเลย
มันบ่เห็น
นี่เลยบ่เคยเห็น โอ้น้ำไหลเป็นงามแม่ครับอยากให้ผู้ชมเนี่ยมาชมครับถ้าจะมีโอกาสพากันมามาตกปลามาเล่นมาชมกันได้ได้ครับผม มันเป็นเขื่อนราษีไศลเนาะอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราษีไศลนะครับผม
ไป
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปไปแค่นี้ก่อนบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานเฮาอีกว่า สิได้ปลาบ่
อืม มือนี้ที่มาก็มาแต่เอาตัวนี้เฮาพามาเบิ่งว่า
เออแต่ว่า เออ
คนนี้มันเป็นเบ็ดนรกเนาะ
แม่นมาเบิ่งเบ็ดเบ็ดนรกว่ามันเป็นจังได
เบ็ดนรกก่อน โอเคเดี๋ยวไงฝากคนติดตามไปก่อนเนาะครับมีอย่างก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
โอเคแต่คลิปนี้เจ็บจบไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อน
โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ